สวัสดีทุกคน พบกันเช้าเช้าๆ ในวันที่ฝนตก ดูนางแบบสวยๆ ไปกันนะจ๊ะทุกคน วันนี้เรามาที่นาละทุกคน นายายภู แต่ยังไม่ถึงนายายภู เราก็แอบมาเดินเล่นๆ แถวนี้ก่อน ข้างทางก็เต็มไปด้วยไร่อ้อยนะคะทุกคน ไร่อ้อยและทุ่งนา ข้างซ้ายจะเป็นไร่อ้อย ข้างขวาจะเป็นทุ่งนา มีต้นสำสานำเด้ทุกคน อุ้ย บรรยากาศดีทุกคน ไม่ต้องฟังเสียงส้มได้ไหม ฟังเสียงธรรมชาติทุกคน สายน้ำ สายลม ภูเขา <laughs> คิดถึงเขา <laughs> ทำไมเราคิดถึงเขาอะ <laughs> ถึงเวลาบทโศกก็ต้องโศกนะจ๊ะ <laughs> ดูทุกคน ท้องฟ้าก้อนเมฆมาพร้อมกับสายฝนนะ ฝนตกโปรยๆ ดูสิ สวนป่ายางทางนู้นนะจ๊ะทุกคน ยางพารา อ้อยนี่โดนฝนนี้ชุ่มฉ่ำเลยนะคะ เขียวขจีขึ้นมาเลยทีเดียว โอ้ย ต้นสำสากะงามเด้ทุกคน <laughs> คุณเขากำลังเขียว ต้นผักขี้เหล็กกะทอดยอดออกมา เสียงกบเสียงเขียด โอ้ย แอบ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  อึบอาบอึบอาบอยู่ทุกคนเอ้ย เขาเจ้าคือสิมาทักทายส้มละ ส้มออกมาเบิ่งเขาเจ้า <laughs> ข้างทางก็จะเป็นคูน้ำคลองน้ำนะจ๊ะ ฝั่งนู้นข้าวกำลังงามเลยทุกคน ตอนนี้อากาศครึ้มมาแล้ว ฝนกำลังจะตกปรอยๆ นะจ๊ะ เบิ่งข้างทางทุกคน ร่มรื่น ต้นกิ่งคูนก็ยังแต่กิ่ง <laughs> ภูเขาทางนู้นทุกคนเห็นไหม มันเห็นละออง ละอองเขาเรียกอะไร ละอองฝนเหรอจ๊ะทุกคน เพราะว่าตอนนี้ไม่มีหมอกเนาะ มันเป็นละอองฝน เหมือนฝนตกบนภูเขาอะไรเงี้ย โอ้ย ท่ามกลางธรรมชาติเนี้ย ตอนนี้ฝนกำลังตด ตดไปแล้ว <laughs> ฝนกำลังตกรินรินนะจ๊ะทุกคน เป็นละอองฝอยๆ อะ แต่เรายังดีนะ เรามีถุงพลาสติกมาเป็นหมวก ใส่หัวกันผมเปียกก่อน <laughs> เพราะว่าเราออกจากบ้านเราคว้าอะไรได้เราก็คว้านะคะ เราไม่ได้เตรียมตัวแต่อย่างใด เออ นี่เดินชมเป็นนางแบบเลยนะเธอ สวยนะเนี่ย ขากับรองเท้าเนี่ยเข้ากันได้ ทุกคนเอ้ย ย่างไปจังสินะ คนอื่นเขามองรองเท้าส้มนะ ไม่ได้มองหน้าส้มนะ เห็นไหม เห็นหมวกกันฝนเหรอ <laughs> เราแบบกิ๊บเก๋อะไรกล้าไหมล่ะ <laughs> มื้อนี้ก็ไว้ส่ำนี้กันเด้อทุกคนเด้อ ขอบคุณวันที่ฝนโปรย คิดถึงเธอนะ ดูแลสุขภาพด้วยนะ บ๊ายบายจ้า